เล็ก เอกคุงไปไหน อันนี้เงียบได้เจอมาสองวันเนี่ยเราไม่อยู่อะ แม่ครับแม่ครับแม่เอาข้าววางนี่นะ มามาต่อ
นี่
นะ เดี๋ยวเอาเอาเอา มานี่ไหนนี่ไง แล้วทำอะไรอ่ะเราก็เป็นคนเรียกโน้น เอาหมุนทำอะไร
ทำแล้ว ไอ้ ผิดอย่างนี้เลย ผักผิด
นี่ เราไม่ได้เราไม่ได้เจอกี่วัน
นะ
ฮะ
ไม่กี่วันแล้วครับ
แล้วไปนั่งอะไรตรงนั้นน่ะ
ผักติดเลย
นี่มานี่
ฮะ
มาล้อมๆนี่มา
แล้วสกปรกมาเลยเลยแต่แว่นดีเลยโคตรเท่เลย
ไปไหนพี่
เอ้ยมันยังอยู่ดีเนี่ยต้องซื้ออย่างเงี้ยให้เขาเออมันได้หักไม่ได้
เออ มันดัดไม่ได้ไง มันดัดไม่ได้ไง
ไปหมอมาแล้วเหรอ
หล่อจัดเลยอ่ะเออ
รอจัดเออ
กรุงเทพเหรอ
เทพเดี๋ยวแห่งเทพไปไประยองเดี๋ยวไปถ่ายรายการแล้ว
กรุงเทพเก่าเลย
เออ เออซื้ออย่างนี้ให้ดีกว่า อันนี้อยู่ทน
แล้วใคร
เท่ป่ะ
เก่า
โคตรเท่รอยสัก
กบได้เยอะเลยเลือกขึ้นถัง
โอ้ตาย เอา
เออซื้ออย่างนี้ให้ดีกว่าไม่มันดัดมันดัดไม่ได้ไงก็เลยไม่พัง
เท่
ไหน อาศัยเกนี้ต้องต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
โอ้เออถ้าเดินเออปิดไว้ดิ
จะโชว์ทำไมเล่า
ปิดไว้ดิ
เออปิดไว้อายเขา
มามานั่งก่อนนั่งก่อน
เราเป็นคนดียัง
เป็นคนดี
ไม่ไม่เราเป็นเราเป็นคนดียัง
มีเหรียญ มีเหรียญในผูด้วยขอขอดูเหรียญนะ
เงินบาท
เป็นคนดีหรือยัง
ขึ้นมายัง
ฮะ ไอ้เหี้ยเป็นคนดีหรือยัง
ขอกินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยเหรอไปตักข้าวมา
ทำไมสวยจังวะ
ตักข้าวมากินข้าวด้วยไปตักข้าวมา
ประกอบ น้ำหนักขึ้นยังคะ
สบายดี
เออ
สบายดีจิ๊บจิ๊บ
เออเออ โอ้
น้ำหนักขึ้นยังประกอบ
เห็น
สี่สิบแล้วค่
โอ้ยเยี่ยม
สี่สิบแล้ว
ะ
มาก
โอ้น้ำหนักขึ้นแล้วเดี๋ยวก็อ้วน
ค่ะใกล้ได้กลับบ้านแล้วโว้ย
เดี๋ยวอ้วนแล้วค่อยกลับบ้าน
ได้ได้ใกล้กลับแล้ว
อ่า
ความจริงต้องกลับตั้งสามแปดแล้วหมอโกหกหมอบอกว่าอ่ะสี่สิบห้า ตอนนี้สี่สิบแล้ว
เหลือห้าโล
บอกพอพอสี่สิบห้าพอได้ปุ๊บอ่ะเป็นห้าสิบแปดพอเถอะหมอไม่กลับแล้วบ้านอยู่ตรงนี้แหละนอน
ห้าสิบ
อ่า
แม่งนี่แหละกินนี่แหละ
อ่า อ่า
บ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อน้ำไฟไม่ต้องเสีย
อ่า ใช่
กับข้าวมีแล้วแต่ตามอัธยาศัย
เออเออ
อ๋อ
ในเมื่อไม่ให้กลับ
อืม เขาเห็น
อะไร
เครื่องแฟมิลี่มาเขาเลยแม่ง
ก็เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว
ตรงนี้
พรุ่งนี้ถ้าอยู่เดี๋ยวพาไปเซเว่น แล้วยกนะ
เออเขารู้แล้วล่ะเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวพาไปเซเว่น
แต่ผมไม่ใช่ญี่ปุ่นนึ่งปีนี่หว่า
มาทางนี้
ผมไม่ใช่ญี่ปุ่นนึ่งปี
เน่
ไม่ใช่
เน่
ผมไม่ใช่
กินข้าวเหรอ
กินข้าวเหรอ จะกินข้าวด้วยกินข้าวป่ะ
อันนั้นร้อยหนึ่ง
นั่งเย็นมา ไอ้คงเอาข้าวมา เดี๋ยวกอบตักข้าวตักข้าวให้จานเลย
ฟักฟักทอง เอาฟักทองอ่ะแกงฟักทอง
แกงฟักทอง
เออเอาเลย
เอามาเลยมา
นี่อะไร
ข้าวไข่ต้มอ่ะ
ให้ไว้คอเอาเลยไม่ยอม
เอาไปใบหนึ่ง
ให้ไว้คอ
เพลงอะไร
เด็กฝ่าย
ให้น้องนี่ใช่ไหม
ครับ
เพลงอะไรนะ
หรือฝ่ายอยู่ต่างดาวอ่ะ
พี่เอก
เขาว่าผมเป็นต่างดาว
เอาไปด้วยนะ
พี่ต่างว่าเป็นได้ต่างดาว
เอาข้าวข้าวอ่ะไอ้เกาะไอ้ไม่ใช่ไอ้
เดี๋ยวขึ้นลงขึ้นลง
พี่วิชาได้ต่างดาว
ไข่ไข่ได้แค่คนละใบนะ
ไอ้เล่นหนึ่งใบ
ไข่ได้แค่คนละใบนะคะ ไข่มีสี่ใบอ่ะ
อย่าให้ร่มลงนะ
พี่วิชาได้ต่างดาว
นั่ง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 กินข้าว
เขาว่าได้
กินข้าวไหมเนี่ย
เขาได้ต่างดาว
กินข้าวไหม
เออเขาเขาว่าได้ต่าง เขาดู
ไข่คนละใบ
นั่งดิ
แล้วเขาไม่ให้ก็บอกเขานะ เขาไม่ให้พูด เดี๋ยวมนุษย์โลกรู้เดี๋ยวมนุษย์โลกรู้ว่าเราเป็นต่างดาว
ต่างดาว
ต่างดาว
ต่างดาวหรือต่างดาว
เออเออ
อันนี้จ้ะ
เวลาตอนที่พี่เป็นผีที่องค์บอก
รถไม่จ้องวะ เดี๋ยวไม่อ่านแล้วไหนเริ่มรู้นะ กินข้าวเนี่ยเขาเอาให้
กินเถอะอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น อะไรอีกอะ
แล้วเกาหลีญี่ปุ่นต่างดาวต่างดาว ต่างดาว ต่างดาว เขาต่างดาว ต่างดาว
มายักมา
เพราะว่าเราเนี่ยเขาต่างดาว
เฮ้ยมันกระดกวะ
ทางอีสานเอเลี่ยนต่างดาวอ่ะ
เออให้น้ำตาลตัก
เขาว่าเป็นต่างดาว ต่างดาว
กินข้าวก่อน
ต่างดาว
เดี๋ยวต่างดาวแย่งข้าวกินนะ วันนี้เป็นอาหารมื้อพิเศษ กินข้าวคุณสมจิต
ย่าว่าเขาเป็นต่างดาว
คุณมากระปก เออต่างดาว พูดไปเถอะ
แพทริกก็ต่างดาว
อืม
เพราะว่าตาสีฟ้า
คนอื่นที่กินหมดพอดีอ่ะ
พวกต่างดาว
ต่างดาวคือต่างดาวอ่ะ
ต่างดาว
แพทริกเนี่ยเขาต่าง
ที่รัก
ไม่ไม่
ดาวหมด
ต่างดาวต่างดาวตาต่างดาวตาสีอะไร
ไม่ใช่มึงฟังแล้วมึงไปค่อยไปกลัวเออก็ให้ต้องอุกตอบเป็นต่างดาวคือต่างดาวอ่ะ
แพทริกจะเป็นต่างดาว
ต่างดาว
โอ้เกาหลีที่ไหนอ่ะไหน
เขาดวงดวง เขาไม่ได้
มีมีหลายหรอ
ดวง ดวง
ต่างดาวกับต่างดาวเหมือนกันนะ
แต่เป็นต่างดาวเลย
ใส่น้ำตาร้อน
ไม่ได้ โตโน่ต่างดาว
พูดอยู่นั่นแหละกินข้าวก่อน
โตโน่เป็นต่างดาวโตโน่
พี่เอกแต่แว่นอันนี้มันคุ้นมากเลยอะ
คุณนั่นแหละ
ของหนูอะ
ไอ้ต่างดาว
ของหนูปะ
คุณน่ะเป็นชัยนาทเป็นต่างดาวอ่ะ
หนูถามว่าแว่นใช่ของหนูไหม
อืม
ขอบคุณครับอะไรอะแม่
เนื้อหมูเข้ามาจาก จากนู่น
ทั้งต่างดาว
เนื้อหมูเหรอหอม
หมูหมูทอดมาจากห้าง
ก็มาจากดาวอังคาร
อ๋อหมูทอดป้ายาย่าแม่เก็บไว้กินเลย เฮ้ยของ
ไปกินนะ
ก็มาจากดาวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
รู้จักขวัญที่ฝันดีด้วย
เอาแค่ชิ้นเดียวพออย่าเอาอะไรหมดจานนะ
ฮะ
ย่ารู้จักขวัญที่
มันเนี่ย ไม่ครับเขาทอดให้มึงกินไงเอาไป
ใครนะ
ขวัญที่เล่นมาเก็บ
เลยซื้อเขาไป
ทำไมอะสวยเหรอ
ไอ้ดีของพระ
ไม่เอาไม่เอาของเราเอาไป
รู้จักแรกขวัญต้องเล่นมาเก็บเนอะขวัญเนี่ยต่างดาวแบบว่า
ทำไม ทำไม
ไม่ชิ้นเดียวไม่กินมีแล้ว
ไม่เคยฟังรู้จักก็ดีไม่ไม่รู้
เอาไม่เอาอ่ะ
เออชิ้นเดียวบ้าหรือเปล่า
เล่นมาเก็บไม่คุยกับใครเลย
จะเอาหมดได้ยังไงแล้ว
ก็แบ่งไว้แล้วสองชิ้นนี่ติดมันหน่อยดิ
แต่ว่าเล่นมาเก็บ
เอาไปชิ้นเดียวในในจานก็มันมีสองชิ้น
พ่อพ่อพ่อเอาไปไป เอาแล้วแก
ได้ดูแล้วเหรอ
นี่ได้ไหม
เล่นมาเก็บ
จะเอาหมดได้ยังไง เอาให้สองชิ้นเอาสองชิ้น
เอาไป ไม่ไม่เอาไม่เอา ได้ให้แล้วใช่เหรอ
เอาไปสองชิ้นสองชิ้น
ไม่ได้ของยาย่าเดี๋ยวกูมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนี่มันบ้านกูกูกินตรงไหนก็ได้เออ
อ๋อ ของยา
เขาเขามาวางให้มึงกินแล้วมึงเอาไปให้ยาย่าเออ
ของยาย่าไม่ได้เดี๋ยวมีส่วนเกี่ยวข้องทำไมอ่ะ
กลัวที่นี่ตั้งแต่ยัง น้องใหญ่เออบางมันพวกกูมันรู้แต่กันอยู่
แล้วทำไมถึงไม่กินของยาย่า
เออไม่รู้เอามาบางให้หรือไม่ให้ยาย่าหรอป้าเขาให้มาให้เจ้ากินจะไม่ค่อย
ก็จะแบ่งให้สองชิ้น
ไม่เอาไม่อิ่มนั่งตั้งมากินเอานั่น
เอาไม่กินงั้นแม่ไปเก็บ
เอาไปเลยเอาเลยแล้วไม่ต้องมาทอดกินตรงนี้พอทอดแล้วไอ้
แม่แม่ครับ อ่ะแม่เก็บเลย
แล้ว แล้วเอามาให้กินด้วย
เนื้ออร่อย
ไม่เขาไม่กินเขาไม่กินก่อนเอาวะเอาเอาเอาลืมลืมเออลืมของหลัง
เนี่ยกินได้หมดนะ
ต้องวางวางวางไม่ต้องไปแอบไปกินในห้องนะ
เออ เนี่ยอร่อย
เออ
ย่าว่าข่อยต่างดาวป่ะ
ต่างดาว
ภูมิใจวันนี้หนุ่ม
แม่ว่าเขาต่างดาวไหม
ย่าว่าข่อยต่างดาวเหรอ
ไม่หา มาพูดพูดของเนี่ย
เขาเขาไม่ต่างดาวแม่
สีเทาว่าต่างดาวเหรอ
อันนี้แม่ทัน เดี๋ยวกูต้องกินข้าวเสร็จกูต้องไปทำงานแล้วนะ ฝากช่องหน่อย
เอาว่า
ฝากช่องให้หน่อยช่องของสองอ่ะ
ไอเอกเอกกับสาว
อ่ะเอกฝาก
ได้อยู่
เอกฝากช่องให้หน่อย
เอกเราต้องสองมาทำงาน
ห้องสิบสองเหรอ
ค่อยฝากคนหลังบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีก่อนเนี่ยมีมารยาทหน่อยไม่ได้กินเดียว
มือดำ
สวัสดีก่อนเนี่ยสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดี เค เอฟ ซี
สวัสดี
เอฟ ซี จะเดินลัดทุ่งกลับบ้าน
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรวะ